ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะ ศาลากลางเก่า มาไหว้ <laughs> ที่นี่ก็ เป็นจุดไฮไลท์ที่เข้ามาถ่ายรูปกันครับ เนี่ย ข้างในก็มี เป็นเป็นเหมือนอ่าศาลากลางเก่าครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ต้องมาถ่ายรูปกัน พอดีเดินหาร้านโจ๊ก อ่าอยู่แถวคูเมืองไม่เจอก็เลย เดินเลยมาจากถัดมาจาก อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ หิวครับ จะไปเที่ยวต่อสั่งเย็นตาโฟมา แล้วก็มีอันนี้เมนูของร้านสะอาด โหน่ากินมากเลย กาแฟเย็น โอ้ ชิ้น นี่นี่นี่ หกสิบเจ็ดสิบ โอ้ซุปกระดูกหมูด้วย ซุปเปอร์เล้ง น่ากิน หิวหิว กินกันดีกว่า มื้อกลางวันครับ ก็มีข้าว อ่าแกงราดแกงนะครับอันนี้เป็นพะโล้ ผัด ฟักทอง ก็มีน้ำพริกกะปิ ตรงหน้าวัดศรีดอนมูลเลยครับ แวะกินข้าวกัน พอดีตรงที่วัดศรีดอนมูลมีคาเฟ่เล็กๆข้างวัด ทำร้านสวยดี สั่งลาเต้ร้อนมา สั่งลาเต้ร้อนมา โอ้ อยากมีคาเฟ่แบบนี้บ้างง่ายๆดี <laughs> นี่นี่นี่ กินคาเฟ่นะ อร่อย มาเที่ยวเชียงใหม่หน้าฝน ไม่เหมาะเลย ถ่ายภาพไม่ได้ กรอบอยู่ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเดินทางกลับ เดี๋ยวไปพักใน ตัวเมืองเชียงใหม่ ก็ เสร็จจากนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวหาอะไรกินตอนเย็นครับเผื่อจะถ่าย บรรยากาศในตัวเมือง สวัสดีครับลุงต่อพากิน food travel ตอนนี้ก็ อยู่ที่วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ พามาเที่ยววัดกัน บริเวณวัดก็สวยงามดี
โชคลาภ
อืม
บูชาเทียนประจำวันเกิดชุดละ ยี่สิบบาท เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองสามารถบูชาได้ที่บริเวณหน้าทิศตะวันออกของวัดศรีดอนมูล
ดอกไม้ธูปเทียน อืม
จากอานิสงส์การถวายปัจจัยนี้จะเกิดความรุ่งเรืองส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้า
หอคำ กองยาว นี่วัตถุมงคลของวัดศรีดอนมูล อันนี้เขาเรียกพระอุปคุต พระอุปคุต สี่พัน ท้าวเวสสุวรรณสามพัน หกพันห้าครับผม วัตถุมงคลของวัด มีอุปคุตกิ่งด้วยพันห้า สองพันห้า สามนิ้ว องค์เล็กเก้าร้อย มีพญาครุฑหนึ่งพัน นี่นี่นี่ แหวนหกร้อยหัวใจเศรษฐี กำไลพระรอดอ่า กำไลก๋าสะท้อนสามร้อยเอง กำไลก๋าสะท้อนสองร้อย โอ้ กำไลพระรอดห้าร้อย กำไลข้อมือสามร้อย นี่นี่นี่กำไลอันใหญ่พันแปดเศรษฐีเงินแท้ โอ้วัตถุมงคล กำไลหินเสือ พันห้าห้าร้อย โอ้ สร้อยสร้อย หนึ่งพัน มีแผ่นมีธูปมีเทียนนี่ตะกรุดตาสะท้อน พันได้อันรุ่นใหม่สองร้อยเองครับ ถ้าเรียมก็สามร้อย อ๋อร้อย ประสิทธิเวช สามร้อย ตะกรุดเบญจฤทธิ์ ตะกรุดหัวใจเศรษฐี ตะกรุดสาริกาเงินแท้ ตะกรุดพุทธคุณ ตะกรุดก๋าสะท้อนวิหาร ตะกรุดหนุนดวง ตะกรุดพุทธคุณร้อยแปด ตะกรุดสีธาตุตะกรุดเมตตา ตะกรุดคุ้มภัย ตะกรุดหนุนดวงหนุนทอง ลูกอมงูธนู เตารีดกรอบรอบ มีดหมอพระชัยมงคลพันห้า สาริกาสองร้อย อืมสาริกาใหญ่พันห้า สองร้อย โอ้โหสีผึ้งทาปากกระตันเลด สีผึ้งหนึ่งร้อย โอ้โห จตุคามได้แล้วพระพิฆเนศ น้ำมันว่านไก่แดง ยังไม่หมดวัตถุมงคลท่านเยอะแยะเลย เหรียญปั๊มทองแดงพันห้าสองพันเก้าปิดตา มีขุนแผนด้วย โอ้โห อืม อันปาก้ากรอบไมคอนพันห้า ล็อกเก็ตล็อกเก็ต โบเหรียญสี่ร้อย นี่ขุนแผนเท่าไหร่พันสอง สี่พัน กรอบไนคอน โอเค โอเคโอเค อันนี้วันนี้พามาที่วัดศรีดอนมูล เห็นมี <coughs> คนมาถามหาเรื่องตะกรุด ก๋าสะท้อนกันเยอะครับ เดี๋ยว ก็ไม่แพงนะที่วัด ตะกรุด ก๋าสะท้อน นี่นี่นี่ให้ดู อันนี้เขามีกำไรก๋าสะท้อน ตันเลทสามร้อย อันนี้ก็สองร้อย กำไรพระรอด กำไรข้อมือเหล็ก ที่เขาทำแบบห้อยเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็สวยครับ สามร้อยเอง อืมสามร้อยห้าสิบสร้อยใหม่ ถ้ายังไม่เลี่ยมก็ สองร้อยก็มี เลี่ยมแล้วก็สามร้อย โอเค ก็เดี๋ยวไปลงทองตรงนี้ครับ คนมาลงทองอันเนี้ย ที่ตรงนี้เขาจะมาจุด ธูปเทียนครับ ไหว้หลังจากลงทองนะครับ มาดูตัวเลขดีกว่า ตรงนั้นเป็นที่ของครูบาน้อย ลงทองให้ โอ้ โอ้โหเห็นแล้ว โอเค เห็นแล้วแต่ไม่บอกให้ใครเห็น สิ สวย พระศิวลี บรรยากาศในวัด ตรงนี้เป็นเทพทันใจขอพร พระศิวลี พระสังฆจาย เป็นตะกรุด แต่ละอย่างตะกรุดก๋าสะท้อนตะกรุดโชคลาภ เหรียญ พระพุทธรูปนาคปก นี่ โอ้หมุดใบข่อย ตำรับตำรา โอ้ ดูใต้ถุนนี่ ใหญ่โต ตึกไม้ ตรงนี้ก็เป็นตู้ที่ลงวัตถุมงคลลงทองครับ ฝนตก แล้วก็มีตู้นึงครับ เป็นตู้วัตถุมงคล พามาดู โอ้แหวนพลอย โอ้สร้อยพลอย กำไล ลูกประคำสามร้อย กำไลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิน สร้อยประคำ ห้าสิบสี่สิบ ยาหม่อง สร้อยประคำ หิน กำไลหยกร้อยเก้าสิบเก้า อืม ยาหม่อง แค่นี้ครับกลับ กลับแล้วครับ โอ้มีครุฑด้วย มีครุฑ มีนิลมีหยก
ขอพร ไม่ต้องกล่าว
<laughs>
หรือท่านต้องการกราบสักการะพระพุทธเจ้าเหนือทรงพระเทศ
โอเคครับ
พระปรก
แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด
เรียน
Subscribe
ละ
กดไลค์ กดแชร์ลุงต่อพากิน
สิริ
food travel
ห้า
พามาดูวัตถุมงคล
เทศทันใจร่วมทำบุญพิธีชาพระพุทธเจ้าเหนือทรงภาพเทศ
วัดศรีดอนมูล จังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ